แนะนำ 3 Soundbar รุ่นคุ้มค่าใช้งานง่ายจาก Polk Audio สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ ใครที่กำลังมองหาลำโพง soundbar นะครับไว้สำหรับอัปเกรดเสียงจากทีวี ไว้เพื่อดูหนังดูซีรีส์หรือไว้ฟังเพลงนะครับ ต้องการลำโพง soundbar ที่มีคุณภาพเสียงที่ดี ติดตั้งง่ายใช้งานสะดวกนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีลำโพง soundbar นะจากแบรนด์เครื่องเสียงยอดนิยมอันดับต้นๆในประเทศไทยเนี่ยอย่าง Polk Audio มาแนะนำให้รู้จักกันครับ ซึ่งจะมีรุ่นไหนบ้างและมีอะไรที่น่าสนใจตามผมมาดูกันเลยครับ และที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับก็คือ soundbar ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ Polk Signa S3 Polk Magnifi 2 และ Polk Magnifi Max SR นะครับที่เด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าตรงกลางนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เหมือนกันทั้งหมดใน 3 รุ่นนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของเสียงนั่นเอง แนวเสียงของทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับจะไปในทางเดียวกันนะครับ คือมีความชัดนุ่มนวล มีแรงปะทะของเสียงที่ดีนะครับ มีเสียงที่เป็นธรรมชาตินะครับ อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Polk Audio เลยนั่นเอง ในส่วนของฟีเจอร์นะครับก็จะมีฟีเจอร์ Voice Adjust ที่จะช่วยปรับเพิ่มลดนะครับความดังของเสียงพูดเสียงร้องนะครับให้ได้ตามใจชอบ รองรับระบบเสียงนะครับอย่าง Dolby Audio สามารถใช้รับชมแอปสตรีมมิ่งยอดนิยมในปัจจุบันนะครับอย่าง Netflix Disney Plus Hotstar หรือ Apple TV ได้อย่างครบครัน มีช่องเชื่อมต่ออย่าง HDMI ARC นะครับกับ Optical เชื่อมต่อกับทีวีเนี่ยได้ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เลย มาพร้อมลำโพงซับวูเฟอร์ไร้สายนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับฟีเจอร์การฟังเพลงไร้สายผ่าน Chromecast Built-in หรือว่าจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแบบปกติเนี่ยก็มีมาให้เช่นเดียวกันครับ รองรับการใช้งานนะครับร่วมกับแอป Google Home สำหรับตั้งค่านะครับหรืออัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆ และยังรองรับนะครับการใช้งานร่วมกับ Google Assistant ได้อีกด้วย ซึ่งถ้าหากเรามองในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าครบครันเพียงพอต่อการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยครับ ตอนนี้เนี่ยเรารู้จักกับสิ่งที่เหมือนกันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนที่แตกต่างกันของทั้ง 3 รุ่นนี้กันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่รุ่นน้องเล็กสุดอย่าง Polk Signa S3 กันครับ ในรุ่นนี้นะครับดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยจะมาในลักษณะทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นผ้านะครับครอบคลุมทับดอกลำโพงเอาไว้ ที่ด้านบนนะครับจะมีปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ5ปุ่มด้วยกัน ก็จะมีปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ปุ่มเลือกสัญญาณ Input ปุ่มบลูทูธนะครับ ปุ่มเพิ่มลดความดังเสียง ส่วนลำโพงซับวูเฟอร์ที่ให้มานะครับถือว่ามีขนาดตัวตู้ค่อนข้างเล็ก สามารถติดตั้งในห้องของเราได้อย่างไม่กินพื้นที่เลยครับ ในส่วนของช่องต่อนะครับในรุ่นนี้เนี่ยจะให้มาแบบแค่เพียงพอต่อการใช้งานเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะไม่มี HDMI in มาให้ จะมีเพียงแค่ HDMI ARC นะครับ Optical In และ AUX 3.5 มมเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าใช้งานง่ายไปอีกแบบนะครับ ให้เราเนี่ยเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้าที่ทีวี และต่อสายเส้นเดียวนะครับ เช่น HDMI ARC เนี่ยเพื่อส่งเสียงย้อนกลับมาที่ soundbar ก็พร้อมใช้งานแล้วครับสำหรับสเปคด้านเสียงนะครับ Polk Signa S3 ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพง soundbar แบบ 2.1 Channel ให้กำลังขับอยู่ที่ 160 วัตต์ มาพร้อมลำโพงซับวูเฟอร์นะครับขนาด 5.25 นิ้ว ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์และจะรองรับเฉพาะระบบเสียงจาก Dolby Audio เท่านั้นนะครับ จะไม่รองรับระบบเสียงจาก DTS ลำโพง soundbar รุ่นนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลัก เหมาะกับคนที่มีงบประมาณจำกัดนะครับเพิ่งหัดเข้ามาเริ่มเล่นลำโพง soundbar เพราะรุ่นนี้เนี่ยมีฟีเจอร์รวมถึงช่องเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยที่ถือว่าอยู่ในขั้นพื้นฐานนะครับ แต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งาน เรื่องคุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าฟังได้สนุกในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าในเรื่องของเสียงเบสเนี่ยอาจไม่ได้ลงลึกมากนะครับ เพราะว่าตัวลำโพงดอกซับวูเฟอร์เนี่ยถือว่ามีขนาดค่อนข้างเล็ก แต่ก็สามารถใช้รับชมนะครับรายการทีวีทั่วไป ดูหนังดูซีรีส์เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว เรียกว่าเป็นการอัปเกรดเสียงจากลำโพงทีวีให้ดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่รุ่นที่ 2 นะครับ กับ Polk Magnifi 2 เครื่องนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นลำโพง Soundbar รุ่นใหม่ล่าสุดของ Polk Audio ในประเทศไทยเลยครับ โดยรุ่นนี้นะฮะจะมีดีไซน์ที่แตกต่างมาจากรุ่นน้องนะฮะอย่าง Signa S3 เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพอสมควรเลยครับ จะมีการเล่นดีไซน์นะโค้งเว้าในส่วนต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวผ้าที่ครอบทับดอกลำโพงไว้นะครับ ก็จะมีในลักษณะแบบตะแกรง ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะครับที่ปุ่มการใช้งานโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างเหมือนเดิมนะแต่ว่าจะมีการเพิ่มปุ่ม mute หรือว่าปุ่มปิดเสียงชั่วคราวมาให้ด้วยครับ ในส่วนของช่องต่อนะครับก็ถือว่ามีเพิ่มมาพอสมควรเลยครับ โดยในรุ่นนี้เนี่ยจะมี HDMI in เพิ่มมาให้ 3 ช่อง รองรับการส่งสัญญาณภาพนะครับ Pass Through ได้สูงถึง 4K Dolby Vision ใครที่มีอุปกรณ์หลายชิ้นนะครับ เช่นกล่อง True เครื่องเล่นเกม หรือเครื่องเล่น Blu-ray เนี่ยก็สามารถต่อผ่านตัว Soundbar นะครับไปที่ทีวีได้ สเปคด้านเสียงนะครับ Polk Magnifi 2 เครื่องนี้เนี่ยเป็นลำโพง Soundbar แบบ 2.1 Channel ให้กำลังขับอยู่ที่ 200 วัตต์ มาพร้อมซับวูเฟอร์ขนาด 8 นิ้วนะครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 32 เฮิรตซ์ถึง 22,000 เฮิรตซ์ รองรับระบบเสียงทั้ง 2 ค่ายนะครับจาก Dolby Audio กับ DTS และใช้การออกแบบวางดอกลำโพงแบบ SDA ที่ให้เวทีเสียงที่กว้าง ให้เสียงสเตอริโอนะครับที่ชัดเจนกว่าลำโพง Soundbar แบบทั่วไปอีกด้วย Soundbar รุ่นนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่มีงบประมาณสูงขึ้นมาอีกสักหน่อย ต้องการลำโพง Soundbar ที่มีช่องเชื่อมต่อแบบครบครันนะครับ เรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยก็ถือว่ามีน้ำหนักเสียงที่ดีกว่ารุ่นน้องอย่างเห็นได้ชัด เสียงเบสเนี่ยมีความกระหึ่มลงลึกได้มากกว่านะครับ เนื่องจากลำโพงซับวูเฟอร์ที่ให้มาเนี่ยก็มีขนาดที่ใหญ่กว่านั่นเอง สามารถเปิดได้ดังกว่ารุ่นน้องอยู่พอสมควรเลยนะครับ ใครที่มีงบประมาณถึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นลำโพง Soundbar อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียว มากันที่รุ่นสุดท้ายนะครับกับพี่ใหญ่สุดของเรานะครับกับ Polk Magnifi Max SR เครื่องนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นลำโพง Soundbar ที่ออกมานานแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพเสียงฟีเจอร์การใช้งานทำให้ลำโพงรุ่นนี้เนี่ยเป็นลำโพง Soundbar อีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ากันแบบสุดๆเลยครับในส่วนของการดีไซน์นะครับตัวเครื่องเนี่ยจะใช้เป็นผ้าลักษณะตะแกรงนะครับคล้ายๆกับ Polk Magnifi 2 เลย แต่ว่าที่ด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยจะมีกรอบสีเงินนะครับที่เป็นที่อยู่ของลำโพง Voice Adjust เพิ่มมาให้ด้วย ที่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆ แต่ว่าในรุ่นนี้นะครับก็จะมีเพิ่มในส่วนของปุ่มเพิ่มลดความดังเสียงนะครับหรือว่าเพิ่มลด voice มาให้เราเลือกใช้งานได้อีกด้วย ในส่วนของช่องเชื่อมต่อนะครับจะมาแบบเดียวกับ Polk Magnifi 2 เลย คือจะมี HDMI in 3 ช่อง HDMI out ARC Optical in ช่อง LAN นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีการเพิ่ม AUX 3.5 มิลลิเมตรมาให้เราเลือกใช้งานได้ด้วย เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวครับ เรื่องเสียงนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คือจะเป็นลำโพง Soundbar แบบ 5.1 Channel ที่จะมีลำโพง center นะครับหรือลำโพง Voice Adjust ที่ออกแบบมาสำหรับช่วยเพิ่มนะครับเสียงพูดเสียงร้องต่างๆเนี่ยให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงนะครับยังมีลำโพง surround หลังนะแบบไร้สายมาให้ในชุดอีกด้วย โดยจะมีกำลังขับรวมนะครับอยู่ที่ 400 วัตต์ มาพร้อมซับวูเฟอร์นะครับขนาด 8 นิ้วเท่ากับ Magnifi 2 เลย ตอบสนองความถี่นะครับได้ตั้งแต่ 35 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์รองรับระบบเสียงนะครับจากทั้ง 2 ค่ายอย่าง Dolby Audio กับ DTS และใช้การวางออกแบบดอกลำโพงนะครับแบบ SDA ที่ให้เวทีเสียงที่กว้างกว่าลำโพง soundbar ทั่วไปนะครับเช่นเดียวกับ Polk Magnifi 2 แต่ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีข้อสังเกตอยู่จุดหนึ่งนะครับคือเมื่อเราฟังเพลงนะครับหรือเล่นสัญญาณต้นทางเช่นรายการทีวีทั่วไปเนี่ยที่เป็นสัญญาณเสียงมาในรูปแบบ2 Channel นะครับตัวลำโพง Polk Magnifi Max SR นี้เนี่ยระบบนะครับจะประมวลผลให้เสียงร้องเสียงพูดเนี่ยออกมาที่ลำโพง Voice Adjust ตรงกลางตัวเครื่องตลอดเวลา เพื่อให้เสียงที่ได้เนี่ยมีความคมชัดนะครับแต่ก็จะต้องแลกกับการที่เราเนี่ยไม่สามารถรับฟังเสียงในรูปแบบสเตอริโอ2 Channel ได้นั่นเอง ซึ่งลำโพง soundbar รุ่นนี้นะครับผมจะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการดูหนังโดยเฉพาะเลย เพราะว่านะครับตัวลำโพง soundbar รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับลำโพง surround นะครับให้เสียงบรรยากาศโดยรวมที่โอบล้อมนะครับเสียงโยนหน้าไปหลังได้ตามรอบทิศทางต่างๆนะครับทำให้เราดูหนังดูซีรีส์ดูรายการทีวีต่างๆเนี่ยได้สนุกมากขึ้นเลยทีเดียว รวมถึงในเรื่องของกำลังขับนะครับก็มากกว่า 2 รุ่นน้องเล็กด้วยทำให้เนื้อเสียงโดยรวมนะครับมีแรงปะทะของเสียงที่ดีมีน้ำหนักของเสียงที่มากกว่านะครับสามารถเปิดได้ดังดูหนังดูซีรีส์ได้สนุกกว่ารุ่นน้อง 2 รุ่นอย่างแน่นอนครับทีนี้เรามาฟังเสียงทดสอบเปรียบเทียบลำโพง soundbar ทั้ง 3 รุ่นกันครับ
Charlie, what are they firing at?
Something just entered the upper atmosphere.
Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak.
Can't be your side bitch, that shit ain't fly, bitch. Can't be your pilot, can't be your private. Make me your obvious if I ain't your husband, I can't be your hybrid. I heard you married, I bet he treat you like Virgin Mary. You like it dirty and I'm Dirty Harry. I thought we was some lovers, canaries. Word to Larry.
Charlie, what are they firing at?
Something just entered the upper atmosphere.
Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak.
Can't be your side bitch, that shit ain't fly, bitch. Can't be your pilot, can't be your private. Make me your obvious if I ain't your husband, I can't be your hybrid. I heard you married, I bet he treat you like Virgin Mary. You like it dirty and I'm Dirty Harry. I thought we was some lovers, canaries.
What are they firing at?
Something just entered the upper atmosphere.
Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak.
Can't be your side bitch, that shit ain't fly, bitch. Can't be your pilot, can't be your private. Make me your obvious if I ain't your husband, I can't be your hybrid. I heard you married, I bet he treat you like Virgin Mary. You like it dirty and I'm Dirty Harry. I thought we was some lovers, canaries.
เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่ได้ลองฟังเสียงกันไปแล้วนะครับ เลือกได้หรือยังครับว่าเราเหมาะกับ Soundbar รุ่นไหน ถ้ายังไม่ได้เนี่ยผมมี 3 แนวทางเลือกมาแนะนำเพื่อให้ประกอบการตัดสินใจครับ ข้อแรกนะครับ หากคุณมีงบประมาณที่จำกัดนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นเป็น Polk Signa S3 นะครับ Soundbar รุ่นเริ่มต้นตัวนี้ได้ครับ คุณภาพเสียงนะรวมถึงฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลย ข้อ 2 นะครับ ถ้าหากคุณเนี่ยมีงบประมาณที่สูงขึ้นมาหน่อย ต้องการลำโพง Soundbar ที่มีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมาอีกระดับนะครับ รวมถึงต้องการ Soundbar ที่มี HDMI in มาให้ด้วยเนี่ย ก็สามารถเลือกเล่น 2 รุ่นพี่นะครับ อย่าง Polk Magnifi 2 กับ Polk Magnifi Max SR ได้ครับ และข้อ 3 นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบการดูหนังแบบจริงจังนะครับ ต้องการเสียงแบบรอบทิศทางเนี่ย ผมก็แนะนำให้เลือกเล่นนะครับ เป็นรุ่นพี่ท็อปสุดอย่าง Polk Magnifi Max SR เลยก็ได้นะครับ โดยสุดท้ายนี้นะครับผมขอแนบตารางสเปคและราคาแบบคร่าวๆไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งครับ และถ้าเกิดใครนะครับอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามรีวิวแบบละเอียดนะครับของทั้ง 3 รุ่นนี้ได้ตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ใต้คลิปเลยครับ และนี่ก็คือนะครับคลิปแนะนำนะฮะ3 Soundbar รุ่นยอดนิยมจาก Polk Audio ที่ผมนำมาฝากทุกคนกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ